คืนนี้เจี๊ยบนอนไงรู้ป่ะนอนเงี้ยนอนเงี้ย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
โชว์การควบคุม
รายการเขาต่อยตูดกันเหรอคะ มีเพื่อนหนูคนหนึ่งเขาเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นกับบราซิล เราจะมี threesome กัน หนูทำได้หมดเลยค่ะตอนนี้
จริงเหรอแล้วเคยบนเรือดำน้ำไหม
เรือดำน้ำได้เหรอ
เราหมกมุ่นเรื่องนี้ไหม
อ๋อไม่ค่ะหนูดูหนังโป๊มาเยอะมากเขาจับหมุนตีลังกาอย่างนี้เลยหัวอย่างเงี้ยพี่เป็นนาฬิกาแล้วขึ้นลงอย่างนี้เลยนะแล้วขึ้นลงอย่างนี้เลยนะ
หลังจากนั้นน้อง admit โรงพยาบาลสามเดือนเลยปะ
พี่คิดว่าเรามีเซ็กกันยังไงวะเขาก็แบบว่า เฮ้ยมันเย็นดีหิมะว้าวไปจุ่มหิมะดีกว่าอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นไง หนูมีอะไรจะสารภาพพี่ก่อน
อะไรหรอ
หนู นึกว่าพี่เคยเอากันเคยเอากันเคยเอากัน